สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงตัว altcoin กันหน่อยนะครับ ในช่วงที่ Bitcoin นะทำ DressCross แล้วนั้นเนี่ยตัว altcoin เป็นยังไงกันบ้างนะครับ และก็มีแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับ ก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ตัว Bitcoin เองนะครับเมื่อวานนั้นเนี่ยผมก็ได้แชร์พิแชร์คลิปไปนะเรื่องของตัว Bitcoin นะครับที่กำลังทำ DressCross นะครับเทียบกับในปี สองพันสิบเก้า นะครับ จนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ Copy กันมาเลยนะกับปี สองพันสิบเก้า นะครับในเรื่องของ price action นะของตัว Bitcoin นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูตอนนี้นั้นเนี่ยตาม indicator ตัว Golden Cross Death Cross นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าเส้นตรงนี้ได้ตัดกันแล้วนะครับ ซึ่ง ในปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงที่ Bitcoin ทำ DressCross นะครับ ก่อนที่ Bitcoin จะ วิ่งขึ้นไปนะครับในระยะสั้นนะ และก็ย่อตัวลงมานะครับในระยะ ต่อมานะครับในระยะยาวเนี่ยก็ย่อตัวต่อมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่เกิด DressCross นั้นเนี่ยตัว Bitcoin จะขดๆนะอยู่ที่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ แต่ Bitcoin นั้นเนี่ยไม่ได้วิ่งขึ้นไปนะจนกว่า ตัว Bitcoin เนี่ยมาอยู่ในจุดต่ำสุดนะครับที่จุดนี้นะครับก็คืออยู่ในจุดต่ำสุดเดียวกันกับที่เกิดขึ้นช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า นะก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับวิ่งขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่าย่อตัว ย่อตัวต่ำลงมานะจนถึงช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ครั้งนี้นั้นเนี่ยแทบจะ copy pattern กันมาเลยเหมือนกันนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะแทบจะ copy pattern เรื่องราคากันมาเลยนะก็คือ Bitcoin ทำ DressCross นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่า ย่อต่ำอยู่ในช่วงนี้ช่วงหนึ่งนะครับ จนถึงจุดต่ำสุดจุดนี้นะ Bitcoin ถึงเด้งขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดต่ำสุดเดียวกันกับนะกับช่วง เป็นจุดต่ำสุดนะครับที่เกิดขึ้นในช่วง กลางปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ แล้วก็เราเห็นว่า Bitcoin มาแตะมาถึงจุดนี้นะถึงจะวิ่งขึ้นไปนะจะเห็นว่าแท่งเขียวตรงนี้นะวิ่งขึ้นไป ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังไม่วิ่งขึ้นไปสุดนะจนถึง จุดที่เป็น จุด DressCross ตรงนี้อยู่นะครับ นั่นก็เป็นสัญญาณนะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าทำ pattern คล้ายๆกับปี สองพันสิบเก้า เลยนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ส่วนตัว Altcoin เองนะครับลองมาดูแต่ละตัวกันบ้างนะ ตัวแรกอย่างเช่นตัว Ethereum นะ ตัว Ethereum เองนั้นเนี่ยในช่วงที่ Bitcoin ทำ DressCross ในปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า จริงๆตัว pattern Ethereum นั้นเนี่ยถ้าเทียบนะกับเส้น เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับเส้นสีขาวตรงนี้นะกับเส้น ห้าสิบ weekly moving average เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับสังเกตเห็นนะว่าตอนนี้เองนะคล้ายๆมี pattern ที่คล้ายๆกันเหมือนกันนะก็คือ price action นะของ Ethereum เนี่ยจะขดๆนะครับอยู่ที่เส้นตรงนี้นะครับก่อนที่จะย่อตัวลงมาประมาณสัก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ขดๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีการย่อตัวลงมานะครับในช่วงที่ Bitcoin ทำ DressCross นั่นเองนะครับตอนนี้เองก็ต้องมาดูกันนะว่าตัว Ethereum มันเนี่ยจะ ย่อตัวลงมาเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะครับย่อตัวลงมาประมาณสัก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าย่อตัวลงมาถึงเลเวลนี้นั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะตัว Ethereum มันเนี่ยจะอยู่ในเลเวลที่ประมาณช่วงนี้นะก็คือเป็น เรียกว่าเป็นแนวรับช่วงนี้นะครับ เป็นแนวรับเดิมนะที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็แนว แนวรับเดิมที่เกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะดู pattern นะของราคา Ethereum อีก pattern หนึ่งนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า Ethereum เองนั้นเนี่ยจะมีแนวรับนะครับที่เส้นสี เหลืองนะที่ผมขีดเป็น trend line ตรงนี้นะครับจะเรียกว่ากลับมาแตะตรงนี้นะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมานะแล้วก็กลับมาแตะตรงนี้แล้วก็ ย่อต่ำลงมานะครับจากจุดนี้นั้นเนี่ยย่อต่ำลงมาประมาณสัก สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจนถึงช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็เกิดเกิดการย่อตัวลงมาต่ำนะครับกว่าเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเดือนประมาณสักสิงหาคมนะครับตอนนี้เองเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า pattern ในสอง cycle ที่ผ่านมาของ Ethereum นั้นเนี่ยก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับแตะเส้น trend line ตรงนี้นะแล้วก็ย่อต่ำลงนะครับแล้วก็ แตะอยู่ที่เส้น trend line ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิด Ethereum นั้นเนี่ยย่อต่ำลงมาสักประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็จะอยู่นะครับที่ประมาณช่วงนี้นะเป็นแนวรับ ประมาณช่วงนี้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะกับตัว Ethereum นะครับในช่วงที่ Bitcoin เกิด Death Cross ในปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็มี แนวโน้มเหมือนกันนะว่าที่จะอาจจะทำซ้ำนะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นปีนี้อาจจะทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะที่อยากจะมาดูกันก็คือตัว altcoin อีกตัวหนึ่งที่มี market cap นะเป็นรอง จากตัว Ethereum นะถ้าไม่นับตัว Stablecoin นะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะว่าตัว บี เอ็น บี เองนะในช่วงที่ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับในช่วงที่ Bitcoin ทำ Death Cross นั้นเนี่ย บี เอ็น บี ก็โฮนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะยังไม่หลุดนะครับที่ตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นจุดเดิมนะครับที่เป็นจุด high เดิมนะที่เคยทำในช่วง cycle ปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งในช่วงปลายปีนะ ในช่วงปลายปีถ้าเทียบกับเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับ และก็เส้น ห้าสิบ weekly moving average เนี่ยจนถึงช่วงปลายปีเนี่ย ตัว บี เอ็น บี เนี่ยย่อต่ำลงมานะครับหลุดนะที่เส้นสีน้ำเงินก็คือเส้น ห้าสิบ weekly moving average เนี่ยลงมาประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะในช่วง ในช่วง ตั้งแต่ Bitcoin ทำ DressCross จนถึงปลายปีในปี สองพันสิบเก้า นะครับดังนั้นถ้าเกิดตัว บี เอ็น บี ย่อต่ำลงมานะครับเหมือนที่เคยทำนะในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับจากเส้น ห้าสิบ weekly moving average เนี่ยซึ่งก็คือย่อต่ำลงมาแล้วตอนนี้นะครับ ลงมาอีกประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะประมาณช่วงนี้นะจริงก็คือช่วงประมาณช่วงที่อยู่ณตอนนี้เลยนะครับแต่ บี เอ็น บี นั้นเนี่ยอาจจะ มีความ ไม่ค่อยมีแนวรับแล้วก็แนวต้านช่วงนี้สักเท่าไหร่นะครับก็คือถ้าหลุดตรงนี้ลงมานั้นเนี่ยก็คือแนว รับครั้งถัดไปนั่นเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับดังนั้นก็ต้องลุ้นกันนะว่า บี เอ็น บี จะจะยังรักษาแนวรับที่ตรงนี้ได้หรือเปล่านะมีแนวรับเล็กๆนะที่ช่วงนี้นะครับ ซึ่งแนวรับเล็กๆตรงนี้ก็ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับดังนั้น บี เอ็น บี ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะจะย่อต่ำลงไปกว่านี้หรือเปล่านะครับในช่วงที่ Bitcoin ทำ DressCross อยู่ตอนนี้นะ สำหรับตัว เอ ดี เอ เองนะครับตัว Cardano เองนั้นเนี่ย ในช่วงที่ตัว Bitcoin นะครับทำ DressCross นะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ย เอ ดี เอ นะครับก็หลุดนะครับที่เส้น เอ่อ ยี่สิบ weekly moving average ลงมานะครับ ตรงนี้ลงมาแล้วก็มาที่แนวรับตรงนี้นะสำหรับตัว เอ ดี เอ นะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ที่แนวรับตรงนี้อยู่นะดังนั้นถ้าทะลุตรงนี้ลงมานั้นเนี่ยแนวรับครั้งถัดไปนะของ เอ ดี เอ เนี่ยอยู่ประมาณที่ สิบห้า เซนเลยนะครับ ย่อตัวลงมาประมาณสัก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจากจุดที่อยู่ตอนนี้นะสำหรับตัว เอ ดี เอ นะครับ เอ่อ Polkadot เองนั้นเนี่ยเรียกว่าทำ new เกือบจะทำ new low แล้วนะ เอ่อมีแนวรับที่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าเราเห็นแท่งสีแดงตรงนี้นะแล้วนะสำหรับ Polkadot เรียกว่าหลุดนะครับแนวรับตรงนี้ลงมาแล้วนะครับ แนวรับครั้งถัดไปเนี่ยเรียกว่าอยู่ตรงนี้เลยนะ ต้องมาดูกันนะว่า Polkadot จะ ย่อตัวลงมาจนถึงตรงนี้หรือเปล่านะที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อดอทนะครับ Solana เองนะ Solana เองก็ อยู่ที่แนวรับ ราคาตอนนี้ที่ประมาณ สิบแปด เซนนะครับก็หลุดที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average ลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับอยู่เหมือนกันนะมีแนวรับตรงนี้อยู่ช่วงนี้นะครับ แต่ว่าครั้งถัดไปเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ สิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะแล้วก็ อีกครั้งถัดไปก็คือประมาณ เก้าจุดสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะสำหรับตัว Polkadot นะ ข้อมูลในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยราคา Polkadot ยังไม่ได้มีข้อมูลยาวไปจนถึงช่วงนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้มีสถิติให้ดูนะครับสำหรับตัว Polkadot แล้วก็ตัว สำหรับตัว Solana นะครับแล้วก็ตัว Polkadot นะเลยไม่มีสถิติให้ดูนะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นตัวโซนะเป็นตัว Solana นะครับที่แนวรับครั้งถัดไปนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบสาม เหรียญนะครับแล้วก็อีกครั้งถัดไปก็คืออยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสี่ เหรียญต่อโซเลยนะครับ โอเค ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะ Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็เดสทำ death cross แล้วนะครับ ลองกลับไปดูอีกทีหนึ่งในช่วงปี สองพันสิบเก้า ผมไม่แน่ใจว่ามันมีแท่งเขียวเกิดขึ้น กี่ครั้งนะก่อนที่จะ ร่วงต่ำลงมานะครับ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ย เกิด death cross ขึ้นนะ แล้วก็มีแท่งเขียว ติดต่อกันเนี่ยประมาณสักสามแท่งนะครับ ทะลุ death cross ตรงนี้ขึ้นไปนะ ก่อนจะร่วงต่ำลงมานะครับ ต้องมาดูกันนะว่าครั้งนี้นะเนี่ย ครั้งถัดไปเนี่ยจะมีแท่งเขียวนะที่ตาม กับแท่งเขียวปัจจุบัน ตรงนี้ อีกหรือเปล่านะอีกสาม อีกสองแท่งนะครับ ก่อนที่จะแล้วจะแล้วจะทะลุนะครับตัวช่วงที่เกิด death cross ตรงนี้ขึ้นไป ได้หรือเปล่านะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ก็ไปชนนะที่เส้น หนึ่งร้อย daily moving average นะครับ ก็ไปไม่สามารถที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะ ปี สองพันสิบเก้า ก็ ไม่สามารถที่ทะลุเส้นสีขาวตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ มีไส้เทียนนิดหน่อยนะที่ทะลุขึ้นไปนะครับ แต่นั่นคือจุดนั่นคือตามข้อมูลทางสถิติก็คือไปชน นะที่ที่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะย่อตัวลงมาที่เส้นที่เส้นสีขาวตรงนี้นะครับ นั่นคือ best case ที่ที่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ ถ้าสามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้นะครับ อ้างอิงตามข้อมูลในปี สองพันสิบเก้า นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับ ค่า Bitcoin Fear and Greed Index วันนี้นะ ก็อยู่ที่ค่า Fear นะครับ ย่อต่ำลงมาเยอะเลยนะที่ประมาณ สามสิบ นะ ย่อต่ำลงมาจากวีคที่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ ถือว่าเป็นสีแดงเลยนะ แล้วก็ ส่วนราคา Bitcoin นะครับ ก็วิ่งขึ้นมานิดหน่อย วิ่งขึ้นมานะครับ ถ้าตามสถิติก็ไม่แปลกนะ ถ้าดูตามสถิติในช่วงหลังเกิด death cross ในระยะสั้นนั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นมานะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า หลังจากนี้เนี่ยจะย่อต่ำลงมาหรือเปล่านะ แต่ข้อมูลตามสถิตินั้นเนี่ยก็บอกเราให้เห็นนะว่า วิ่งขึ้นมาหลอกในช่วงสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะย่อต่ำลงไป โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะ ก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ